สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกล้วยตากไว้กินเองแบบง่ายๆ มีกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมกินไม่หมดอย่าทิ้งนะคะนำมาแปรรูปนะคะ สามารถเก็บไว้กินนานๆได้เลยค่ะ ช่วงนี้แดดแรงมากๆเลยนะคะ ตาก2วันก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนของกล้วยน้ำว้านะคะ เราจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าจะได้รสชาติหวานนะคะ นำกล้วยมาปอกเปลือกนะคะ ตัดหัวตัดท้ายนะคะ แล้วเอาเส้นใยข้างในออกให้หมดเลยค่ะ เส้นใยข้างในนะคะ จะทำให้กล้วยเราฝาดได้ค่ะ จากนั้นเตรียมถุงพลาสติกนะคะ หรือว่าถุงแกงนะคะนำมาตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นวางถุงลงไปค่ะ นำกล้วยที่เราปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วางลงไปค่ะ แล้วกดให้แบนนะคะ เราจะใช้มีดนะคะ กดนะคะ ถ้าใครมีอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ จากนั้นเรียงใส่ตะแกรงนะคะ ทำต่อไปนะคะ จนกว่าจะหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปตากได้เลยค่ะ เราจะใช้เวลาตากประมาณ 2-3 วันนะคะ ถ้าแดดจัดๆนะคะ ประมาณ 2 วันนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ผ่านไป 2 วันแล้วนะคะ กล้วยที่เราตากไว้ใช้ได้แล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แห้งดีแล้วค่ะ จากนั้นนำกล้วยไปนึ่งได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะ จะช่วยให้กล้วยตากของเรานะคะ เก็บไว้ได้นานๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ สะอาดปลอดภัยด้วยค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งประมาณ 10 นาทีนะคะ หลังจากที่เรานึ่งครบเวลาแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สนะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ ค่อยนำมาใส่กล่องนะคะ หรือว่าใส่ถุงนะคะ เก็บไว้กินนานๆได้เลยค่ะ จากนั้นนำมาเรียงใส่กล่องนะคะ หรือว่าใส่ถุงนะคะ ถ้ากินยังไม่หมด แนะนำให้แช่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้กินยาวๆได้เลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ